สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเพียบ Level5 Channel กับเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะหลักๆเนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวของกิจกรรมนะฮะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีให้เล่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมซึ่งมันก็จะมีของรางวัลเนี่ยให้เราเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็หลายคนเนี่ยก็ต้องการเป็นอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของเหล่านี้นะครับผมที่ขึ้นโชว์ให้ดูนะฮะรอยเท้านะครับผมกรอบข้อความกรอบโปรไฟล์แล้วก็พื้นหลังนะฮะซึ่งมันจะเป็นกิจกรรมที่ให้เราเนี่ยเล่นหน้าเว็บ เราจะต้องทำอย่างไรกันบ้างนะฮะแต่ก็ต้องบอกตามตรงนะกิจกรรมนี้เนี่ยได้รับแน่นอน 100%นะครับผมสำหรับเพื่อนๆทุกคนขอแค่เราเนี่ยเล่นครบในทุกๆวันนะฮะถ้าหากพร้อมรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่กันด้วยนะครับ
เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมหรือว่าเกม ROX ROM หรือเกม Beat Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆ ที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด 24 ชั่วโมงเลย ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้ว ปิดคอมทิ้งไปแล้ว ปิดเน็ตทิ้งไปแล้ว ตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลา และมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไวหรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UgPhone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับ ราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด Level5 เพื่อรับส่วนลดได้ 20 บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ
ฝากกันไว้ด้วยละกันนะครับผมสำหรับร้านเติมเกมเจน้ำการค้า เติมถูกเติมไวปลอดภัย ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมแบบไม่ต้องรอคิวสำหรับเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่สำหรับราคาในแพ็คต่างๆเนี่ยก็สามารถดูได้ที่รูปนี้เลยนะครับ ติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้ description หรือ Line น้ำ1306 นะครับ อันดับแรกก่อนเลยแล้วกันนะฮะตัวของกิจกรรมตัวนี้เนี่ยนะครับผมเราสามารถเข้าไปเล่นได้ที่ตรงไหนนะฮะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description นะครับผมลิงก์ที่ทิ้งเอาไว้เนี่ยไม่ได้เป็นลิงก์เชิญนะฮะอันนี้เนี่ยจะเป็นลิงก์ที่จะส่งมาจาก Official โดยตรงนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวของผมเนี่ยก็ทำเกือบเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็ตัดภาพไปที่ตัวของเบราว์เซอร์ก่อนละกัน ตัวของกิจกรรมนี้นะฮะผมก็จะเป็นตัวของการโหวตนะฮะสงครามระหว่างตัวของฝ่ายธรรมะนะฮะฝ่ายอธรรมที่มีพรีเซนเตอร์อย่างตัวของเตอร์แล้วก็เผือกนะฮะ ทั้งหมด 2 คนด้วยกันนะครับซึ่งเวลาที่เราเข้าเกมมาปุ๊บนะฮะก็ให้เราทำการล็อกอิน ID นะครับผมให้เรียบร้อยนะฮะแล้วเขาเนี่ยก็จะพาเรามาสู่หน้านี้นะครับซึ่งกิจกรรมตรงนี้เนี่ยจะแบ่งแยกกันไปเป็นทีละจุดนะฮะเริ่มกันที่จุดแรกกันก่อนเลยละกันนะครับจุดแรกเนี่ยเราเนี่ยจะต้องเลือกโหวตนะครับผมว่าเราจะโหวตฝั่งไหนนะฮะจะโหวตฝ่ายธรรมะนะครับผมหรือว่าจะโหวตฝ่ายอธรรมซึ่งข้างบนในเรื่องของการโหลดไฟล์เนี่ยมีผลอะไรหรือเปล่านะครับมันจะมีผลไปเกี่ยวเนื่องกับตัวของกิจกรรมที่ 2 ที่จะอยู่ตรงด้านล่างนะครับผมถ้าหากว่าเราเลือกฝ่ายธรรมะนะฮะตัวของการเข้าสำนักด้านล่างเนี่ยเราก็จะเข้าสำนักได้เพียงแค่ฝ่ายธรรมะเท่านั้นแต่ถ้าเราเลือกฝ่ายอธรรมนะครับผมเวลาเราเข้าสำนักก็จะเลือกฝ่ายอธรรมได้เท่านั้นนะฮะผมอันนี้เนี่ยส่วนตัวเนี่ยจริงๆอยากจะเลือกอธรรมนะฮะแต่ว่ากดเลือกผิดนะฮะเพราะว่าตอนที่ตัวของเบราว์เซอร์มันแสดงนะครับมันจะเปลี่ยนเองไปเรื่อยๆนะครับจากซ้ายไปขวาซ้ายไปขวาเรื่อยๆนะครับตรงนี้เนี่ยก็ให้เราเลือกฝั่งที่ต้องการนะฮะติ๊กเอาไว้ก่อนให้มันนิ่งนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยลงมาที่กดโหวตนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดโหวตไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถทำการเปลี่ยนฝ่ายได้นะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ให้ระวังไว้ด้วยละกันนะฮะแล้วก็ทุกครั้งที่เราเนี่ยทำการล็อกอินรายวันนะฮะเราจะได้ตัวของค่าจอมยุทธมาซึ่งค่าจอมยุทธตรงนี้เนี่ยจะนำมาเป็นแต้มโหวตนะครับผมให้กับฝ่ายเราหรือจะเชิญเพื่อนนะครับผมจากกิจกรรมนี้โดยการคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปส่งให้เพื่อนนะฮะก็สามารถได้รับของรางวัลเช่นกันนะครับเมื่อเราทำการโหวตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวของโค้ดนะครับผมก็จะส่งมาให้เราเราสามารถนำโค้ดตรงนี้เนี่ยไปกรอกในเกมได้นะครับผมส่วนใครที่กดปิดไปเร็วหน่อยนะครับจำโค้ดไม่ได้นะครับก็สามารถกดที่3ขีดด้านขวาบนได้นะครับแล้วก็เลือกมาที่ตัวของบันทึกรางวัลได้นะครับตัวของรางวัลแล้วก็โค้ดต่างๆเนี่ยก็จะเก็บเอาไว้ให้ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงว่าจะลืมนะฮะว่าโค้ดมีอะไรบ้างเนาะถัดมานะฮะเดี๋ยวเราไปที่กิจกรรมที่ 2 กันบ้างละกันนะครับซึ่งกิจกรรมที่2เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่เราเนี่ยจะต้องเลือกสำนักนะฮะซึ่งสำนักไหนเนี่ยขึ้นอยู่อันดับสูงๆนะครับผมก็จะได้รับของรางวัลนะฮะกันไปนะครับผมซึ่งของรางวัลของกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่ตามนี้เลยนะครับตั้งแต่ตัวของไอเทมต่างๆยันวิญญาณดินยา5เซียนหินเสริมพลังนะครับแล้วก็พวกฉายานะฮะตามลำดับเลยนะฮะอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ3นะฮะเขาก็จะส่งให้กับพวกเรานะฮะหลังจากที่กิจกรรมจบลงนะฮะซึ่งถ้าหากว่าใครยังไม่เลือกสำนักนะครับก็สามารถมาเลือกสำนักตรงที่ด้านล่างได้นะครับผมเขาก็จะมีปุ่มให้เราเนี่ยเลือกสำนักอยู่นะฮะก็อย่าลืมมาเลือกสำนักกันด้วยละกันนะครับผมอันนี้ก็เลือกแล้วก็เปลี่ยนไม่ได้เช่นกันนะฮะก็เลือกกันดีๆละกันเนาะ ถัดมานะฮะก็จะเป็นกิจกรรมที่3นะฮะเป็นกิจกรรมทุบทองนะฮะผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คงจะอยากได้เจ้าตัวไอเทมพวกนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไอเทมที่จะเอาไปเพิ่มค่าเสน่ห์เองก็ตามส่วนในเรื่องของค่า status เนี่ยจะเพิ่มเยอะไหมเดี๋ยวผมจะไปใส่โค้ดในเกมตอนจบให้ดูด้วยละกันนะฮะก็จะมีตั้งแต่รอยเท้านะครับผมกรอบแชทแล้วก็ตัวของกรอบโปรไฟล์รวมถึงพื้นหลังนะฮะแล้วก็จะมีของเกลือนะครับผมอย่างตัวของเงินสลึงด้วยนะฮะซึ่งกิจกรรมตรงนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยก็รับซื้อโค้ดกันเยอะมากๆนะฮะแต่ก็ต้องบอกตามตรงก่อนนะฮะว่ากิจกรรมตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถได้รับแน่นอน 100% นะครับผมไม่ว่าจะเป็นส่วนของกรอบรอยเท้านะฮะหรือว่าพื้นหลังเองก็ตามนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทีหลังละกันนะฮะซึ่งจำนวนการทุบไข่นะฮะที่เราจะได้หรือว่าจำนวนการทุบทองเนี่ยเราจะได้จากที่ไหนอย่างไรกันบ้างนะฮะหนึ่งเลยก็คือนะฮะทุกๆครั้งเนี่ยที่เราทำการโหวตนะฮะซึ่งแต้มโหวตแน่นอนว่าได้จากการล็อกอินนะฮะโหวต1ครั้งนะครับผมได้ตัวของแต้มทุบมา1ครั้งนะฮะหรือนะฮะถ้าหากอยากได้เพิ่มก็ลงไปทำภารกิจด้านล่างนะฮะซึ่งภารกิจเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เข้าร่วมกิจกรรมนะฮะแล้วก็ทำการโหวตใช่ไหมได้นะฮะ2นะครับผมเชิญเพื่อนผ่านตัวของลิงก์นะฮะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็สามารถกดเชิญเพื่อนได้นะฮะจากด้านบนเนาะให้เลือกฝ่ายธรรมะหรืออธรรมก็แล้วแต่เพื่อนๆนะขอแค่ก๊อปลิงก์อันนั้นไปให้เพื่อนนะฮะแล้วก็ให้เพื่อนกดเข้ามาในกิจกรรมก็ได้รับเลยนะฮะ3นะครับผมทุบหยวนเปาครบ5ครั้งจะได้ของรางวัลเพิ่มเติมด้วยแล้วก็4นะครับผมเข้าล็อกอินครบเป็นระยะเวลา5วันก็ได้รับของรางวัลเพิ่มเติมตามนี้นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทุบให้ดูเลยละกันนะครับผมกดโบ๊ะเข้าไปนะฮะอันนี้เนี่ยก็จะได้ตัวของเกลือนะครับผมอาจจะเข็มนิดหน่อยนะฮะแต่แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยก็สามารถได้รับแน่นอน 100% นะครับผมแต่ว่าผมยังขาดตัวของกรอบพื้นหลังอยู่นะครับผมตอนนี้ก็ทุบไปประมาณกี่ครั้งแล้วเดี๋ยวเปิดรางวัลให้ดูเลยละกันนะฮะรางวัลตรงนี้เนี่ยจากกิจกรรมทุบไข่ด้วยนะครับผมแล้วก็จากกิจกรรมล็อกอินแล้วก็เข้าร่วมสำนักด้วยนะฮะก็มีของรางวัลตามนี้เลยจะเห็นได้ว่านี่เงางูพลายนะฮะที่เป็นรอยเท้าผมได้แล้วนะครับผมถัดมานะฮะฟองอากาศนะฮะที่เป็นกรอบแชทผมก็ได้แล้วนะฮะกรอบโปรไฟล์นะครับผมก็ได้แล้วเห็นไหมที่เหลือก็ยังขาดแค่ในเรื่องของพื้นหลังเท่านั้นนะฮะซึ่งแน่นอนว่าขอแค่ทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมนะฮะทางตัวเกมเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าเขาการันตีนะฮะในการทุบหยวนเปาเนี่ยจะได้รับของรางวัลอย่างแน่นอน 100% นะครับขอแค่คุณเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมทุกวันนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะไม่ต้องกลัวว่าใครจะไม่ได้นะครับผมเพราะกิจกรรมเนี่ยมีระยะเวลาในการให้เราเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเอาโค้ดนะฮะไปใส่ในเกมเพิ่มเติมละกัน โอเคนะฮะตัวของโค้ดเนี่ยก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันละกันนะครับผมรางวัลต้อนรับปีใหม่นะฮะเข้าเกมมาเนี่ยก็คือได้ฉายาเลยนะฮะฉายามันอาจจะไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะครับผมแต่ก็เอามาใส่เท่ๆกันได้แล้วก็เพิ่มค่าเสน่ห์ได้1แต้มนะครับผมต่อมานะฮะรางวัลเข้าร่วมสำนักนะฮะก็ได้ของรางวัลนิดๆหน่อยๆนะครับผมเอามาใช้งานกันนะฮะถัดมานะฮะตำลึง 50,000 ได้จากตัวของทุบทองนะฮะ เงางูพลายนะครับรอยเท้าอันนี้ก็ได้มาแล้วนะค่าเสน่ห์เพิ่ม1นะครับผมอันนี้เนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มเยอะมากขนาดนั้นเน้นสวยงามมากกว่านะฮะฟองอากาศศักดิ์สิทธิ์นะครับผมค่าเสน่ห์เพิ่ม1นะครับผมเหมือนกันเนาะเอาจริงๆแล้วเนี่ยพวกของแฟชั่นก็ไม่ได้เพิ่มค่า status อะไรให้เรามากมายขนาดนั้นนะฮะเน้นความสวยงามมากกว่าอันนี้กิจกรรมอื่นๆนะครับผมกรอบรูปนะฮะค่าเสน่ห์เพิ่ม1เหมือนกันนะครับผมรวมพลังนะฮะนี่รางวัลยุทธภพนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตำลึงนะฮะกดรับทุกอย่างมาให้หมดเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวของแฟชั่นกันหน่อยละกันนะฮะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะสำหรับตรงนี้นะฮะตัวของกรอบรูปนะครับผมคือ คลิกเปิดใช้นะฮะเสน่ห์เพิ่ม1นะครับผมก็สวยไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าใช้งานแล้วเนี่ยบอกเลยว่าพลังเนี่ยลดแน่นอนนะครับเพราะว่ากรอบอื่นๆเนี่ยมันดีกว่ามากๆเลยนะครับผมก็กดใช้ไปนะฮะ ต่อมานะฮะผมกรอบแชทนะฮะอันนี้ยังไม่เคยมีนะครับผมเอาไปใช้งานได้เนาะเพิ่มค่า status นิดหน่อยนะฮะพื้นหลังยังไม่มีนะครับผมแล้วก็มาที่ตัวของรอยเท้านะฮะอันนี้ผมก็ยังไม่มีนะฮะก็สามารถใช้งานได้นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเอาไว้เล่นเพิ่มความสวยงามได้อยู่นะฮะแต่ในเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้ดีเลยนะครับอันนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเพิ่มความสวยงามละกันนะฮะส่วนใครที่อยากจะได้ครบทุกอันแน่นอนว่าอย่างที่บอกไปเนาะขอแค่เข้าในกิจกรรมในทุกๆวันนะฮะไปทำการโหวตสำนักนะครับผมแล้วก็เอาแต้มมาทุบไข่ทุบไข่เนี่ยเดี๋ยวคุณก็ได้ครบอย่างแน่นอนนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะฮะหากชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่กันด้วยนะฮะยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน